จริงๆศาสนาพุทธก็คือ พุทธวจนะนั่นแหละเพราะเป็นคำที่ออกจากพระโอษฐ์นะ พุทธะก็คือชื่อของพระศาสดาวจนะคือคำที่ออกจากปากคำที่ออกจากปากของผู้ที่ชื่อพุทธะคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์ตั้งแต่ราตรีตรัสรู้ถึงราตรีปรินิพพานนั่นก็คือพุทธวจนะทั้งหมดส่วนคำที่ออกจากปากของคนอื่นแล้วพระพุทธเจ้าทรงรับรองก็เป็นพุทธวจนะทรงรับรองก็จะมีหลายแบบพูดทวนคำพูดของผู้นั้นทั้งหมดก็มีหรือว่าบอกว่าถูกละถูกละดีละอย่างนี้อย่างปริพาชกพูดบอกว่าศีลอยู่ที่ใดปัญญาอยู่ที่นั้นปัญญาอยู่ที่ใดศีลอยู่ที่นั้นผู้มีศีลย่อมมีปัญญาผู้มีปัญญาย่อมมีศีลพระผู้มีพระภาคของเราพูดทวนคำพูดของปริพาชกทุกคำเลย รับรองคำพูดเขาเทวดามาพูดนะรับรองก็มีอย่างไรก็ตามก็ต้องออกจากพระโอษฐ์พระศาสดาอยู่ดี